ได้เลยเดี๋ยวผอมาจะแปลสคริปต์นี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด โดยคงโครงสร้างเดิมไว้เหมือนต้นฉบับ พร้อมคงจังหวะฮุก สามสิบ วินาทีแรกและ intro ช่อง Gear Hub เอาไว้เหมือนเดิม ขีดขีดขีด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังบินอยู่เหนือมหาสมุทรที่คลื่นลมแรง ห่างจากชายฝั่งหลายร้อยกิโลเมตร และทุกเมื่อก็สามารถตรวจจับไล่ล่าและโจมตีเรือศัตรูได้อย่างแม่นยำราวกับใช้มีดผ่าตัด ตอนนี้ลองจินตนาการต่อไปว่าทำภารกิจทั้งหมดนี้ได้พร้อมความสะดวกสบายที่แม้กระทั่งการดูแลความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ก็ยังทำได้บนเครื่อง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันน่าทึ่งของเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือรบรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องจักรสงครามที่รวมเอาอำนาจการโจมตี เทคโนโลยีตรวจจับล้ำสมัยและแม้กระทั่งห้องน้ำที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจระยะไกล เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้จะเปลี่ยนมุมมองต่อสงครามทางทะเลไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับสู่เกียร์ฮับช่องของคุณเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารและนวัตกรรมล้ำอนาคต ที่นี่เราจะพาคุณตรงเข้าสู่หัวใจของเครื่องจักรที่นิยามสนามรบทั้งปัจจุบันและอนาคต กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่ระบบอาวุธห้องน้ำบนเครื่องจนถึงราคาที่แท้จริงของสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ เฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือรบปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เดียว คือครองความได้เปรียบในสภาพแวดล้อมทางทะเล มันสามารถตรวจจับเรือศัตรูด้วยเรดาร์ตรวจการทางทะเลระยะไกล ระบบกล้องไฟฟ้าออปติกและเซ็นเซอร์อินฟราเรดทุกอย่างเชื่อมต่อกับระบบปฏิบัติการที่ประมวลข้อมูลแบบเรียลไทม์จากดาวเทียมและโดรนสอดแนม การรับรู้สถานการณ์รอบตัวแบบครบวงจรนี้ทำให้มันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งแบบเดี่ยว หรือประสานงานกับเรือฟริเกตเรือพิฆาตและแม้แต่เรือดำน้ำ กำลังโจมตีของมันน่าประทับใจมาก มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือทั้งระยะกลางและระยะไกล ตอร์ปิโดน้ำหนักเบาและแม้กระทั่งระเบิดลึกสำหรับจัดการภัยคุกคามใต้น้ำ แต่ละลูกมาพร้อมระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active หรือ Passive ทำให้มั่นใจได้ว่าจะยิงโดนเป้าหมายแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ผสมกับความสามารถในการลอยตัวและบินต่ำใกล้ผิวน้ำ ทำให้เข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับแล้วโจมตีได้อย่างรุนแรง สิ่งที่ทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจริงๆ คือการออกแบบให้เน้นความอยู่รอดและความสะดวกของลูกเรือ ภารกิจทางทะเลบางครั้งอาจยาวนานหลายชั่วโมงหรือหลายวัน โดยต้องขึ้นลงจากดาดฟ้าเรือรบกลางทะเลซ้ำหลายครั้ง ดังนั้นห้องนักบินจึงถูกออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยมากที่สุด พร้อมเบาะนั่งสรีรศาสตร์ระบบควบคุมแรงสั่นสะเทือนและอุณหภูมิ และใช่ มีห้องน้ำที่ใช้งานได้จริงห้องน้ำนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่ชั่วคราว แต่เป็นระบบปิดแบบซีลแน่นขนาดกระทัดรัดพร้อมระบบเก็บและจัดการของเสียที่ป้องกันการรั่วซึมหรือกลิ่น แม้ในขณะบินท่ามกลางสภาพอากาศโหดร้าย สำหรับภารกิจที่กินเวลามากกว่า แปด ชั่วโมงสิ่งนี้สร้างความแตกต่างมหาศาลต่อประสิทธิภาพร่างกายและจิตใจของลูกเรือ นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารเข้ารหัสแบบซ้ำซ้อน ทำให้สามารถติดต่อกับกองเรือและศูนย์บัญชาการได้ตลอดเวลา โครงสร้างของมันใช้วัสดุผสมและการเคลือบพิเศษเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับโดยเรือศัตรู ระบบล้อและใบพัดที่พับเก็บได้ช่วยให้จัดเก็บในโรงเก็บเครื่องบนเรือรบขนาดเล็กได้ง่ายขึ้นและบำรุงรักษาสะดวก ราคาของมันแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องเล็กเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือรบรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ติดตั้งครบทุกระบบตรวจจับอาวุธและฟังก์ชันสำหรับปฏิบัติการระยะยาว มีราคาระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและสัญญาด้านการซ่อมบำรุง ซึ่งครอบคลุมทั้งตัวเครื่องชุดฝึกอบรมอะไหล่และการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์หลายปี สำหรับกองทัพเรือที่ลงทุนในแพลตฟอร์มนี้ ค่าใช้จ่ายถูกชดเชยด้วยอำนาจทางยุทธศาสตร์ เฮลิคอปเตอร์เพียงลำเดียวสามารถลาดตระเวนพื้นที่มหาสมุทรกว้างใหญ่ สกัดเรือขนของผิดกฎหมายติดตามเรือดำน้ำและฉายอำนาจทางทหารได้ไกลหลายพันกิโลเมตรจากชายฝั่ง มันคือหมากตัวสำคัญในการป้องปรามภัยคุกคามทางทะเล โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทด้านดินแดนหรือเส้นทางการค้าสำคัญ สรุปแล้วเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือรบปี สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างพลังและความใส่ใจในรายละเอียด มันไม่เพียงให้กำลังรบระดับแนวหน้า แต่ยังคำนึงว่าประสิทธิภาพการทำงานขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของลูกเรือ แม้แต่ห้องน้ำเล็กๆบนเครื่องก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ และเมื่อเครื่องบินลำหนึ่งสามารถรวมขีปนาวุธความแม่นยำสูง ความลับเชิงเรดาร์เซ็นเซอร์ขั้นสูง และความสะดวกสบายพื้นฐานได้คุณก็รู้ทันทีว่ากำลังมองอยู่ที่ผลงานวิศวกรรมสมัยใหม่อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเครื่องนี้ ถ้าคุณเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือจะลงทุนซื้อหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนที่ชอบเทคโนโลยีทางทหาร ที่เกียร์ฮับเราจะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดจากโลกแห่งอาวุธและเครื่องจักรล้ำสมัยเสมอ แล้วพบกันในภารกิจครั้งต่อไป ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำห้าชื่อคลิปแบบดึงดูดคนกดพร้อมคำบรรยายและแฮชแท็กเป็นภาษาไทยเพื่อให้เหมาะกับการลง YouTube ได้ด้วย คุณอยากให้ผมทำเลยไหม?